กำลังเคลียร์พื้นที่ลงเวทีครับ เห็นอยู่ฟ้าพร ทีมงานคอนไว้กำลังม้างฮั้วเพิ่น
ผมว่าได้ใส่ดอกควันมื้อนี้
ม้างฮั้วตั้งเวที
ภะคะวะโต
เย้
อะระหะโต
กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ ทีมงาน
ไม้ไผ่ก็หักเป็นท่อนๆเลยเขา
ทานังเมปริ
ว้ายงาม งามเลยเหรอครับ <laughs> หมอมือเลย
วัตมิทานัง
กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ
อาสาวะจวานัง
แล้วแล้วม้างต้นบักม่วงเพิ่น
ไปแม่อ้วน
เคลียร์พื้นที่ตั้งเวทีครับ
อย่าว่ามั่งเด้อเคลียร์พื้นที่เขาใจเข้ามาเคลียร์พื้นที่ ไปสร้างรากไม้ให้ดู พูนพูนพูน
นี่มีอีกวะ เอาต้นคูดออกมันเกลี้ยง เอาดูคนตัด มาข่อยคนตัดคุยสิว่าเลย
ฟ้าแหล่มาแล้ว ตั้งเวทีแล้วครับ เคลียร์พื้นที่แล้วแล้ว ตั้งเวที ฟ้ามันแหล่ทางพุ่นตกแล้วพุ่นล่ะ นี่ ขึ้นเวทีแล้วเรียบร้อย ตู้เบียดก็ขึ้นแล้วบ่ทันขึ้นเสียงกลาง ลมฝนมาก่อน ไฟดับแล้วครับ บรรยากาศภายรอบนอก มีแม่ค้า โอ้ แม่ค้าส่งหลายเด้มื้อนี้ นะครับ บ้านมีทางเข้าทางออกเส้นเดียวครับ นี่ จ่งป่องให้พอได้หลมรถกระบะนี่ล่ะ เพิ่นก็ มันมีทางเข้าทางออกทางเดียว รถก็แล่นอยู่เบิดมื้อ ครับ นี่บรรยากาศภายรอบนอก ฟ้าแหล่มาแล้ว แม่ค้าหลายเติบครับมื้อนี้ นี่ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ ช่วงตั้งเวทีครับ ฟ้าแหล่มาแล้วพุ้นน่ะ ฟ้าแหล่มาแล้ว ตั้งเวทีแล้วครับ เคลียร์พื้นที่แล้วแล้ว ตั้งเวที ฟ้ามันแหล่ ทางพุ้นตกแล้วพุ้นล่ะ นี่ ขึ้นเวทีแล้วเรียบร้อย ตู้เบสก็ขึ้นแล้ว บ่ทันขึ้นเสียงกลาง ลมฝนมาก่อน ไฟดับแล้วครับ บรรยากาศภายรอบนอก มีแม่ค้า โอ้ แม่ค้าส่งหลายเด้มื้อนี้นะครับ บ้านมีทางเข้าทางออกเส้นเดียวครับ นี่ จ่งป่องให้พอได้หลมรถกระบะนี่ล่ะ เพิ่นก็ มันมีทางเข้าทางออกทางเดียว รถก็แล่นอยู่เบิดมื้อครับ นี่บรรยากาศภายรอบนอก ฟ้าแหล่มาแล้ว แม่ค้าหลายเติบครับมื้อนี้ นี่ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ ครับ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้ว ขอบคุณเจ้าของบ้านครับ ที่มาให้ส่วนฮ่ม